ตอนที่ 6 เราซื้อหุ้นตัวนี้ทำไมไม่รู้ ตลาดหุ้นเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่คำว่าความน่าจะเป็นน่าจะถูกนำมาใช้มากที่สุด ทำไมถึงพูดแบบนั้นล่ะ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในตลาดหุ้นนั้นแทบจะไม่แน่นอนเอาซะเลย ไม่ว่าจะเป็นหุ้นตัวไหน เราวิเคราะห์ไว้ดีอย่างไร อนาคตที่เกิดขึ้นก็ยังคาดเดาไม่ได้ แต่ที่น่าแปลกคือมีนักลงทุนจำนวนไม่น้อย กลับซื้อหุ้นบางตัวโดยที่แทบไม่ได้พิจารณาถึงความน่าจะเป็นเหล่านี้เลย เคยถามคนที่ซื้อพวกหุ้นปั่น หุ้นซิ่งทั้งหลาย ร้อยทั้งร้อยซื้อก็เพราะคิดว่ามันจะขึ้นไปหลายเด้ง แต่ไม่เคยกลับมาลองคิดว่าความน่าจะเป็นที่มันจะขึ้นกับมันจะตกมีเท่าไหร่ อาการแบบนี้มีชื่อเรียกว่า neglect of probability หรือการละเลยความน่าจะเป็นครับ จากการศึกษาของศาสตราจารย์โจนาธานบารอน จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย พบว่าหลายคนไม่ยอมใส่ซีทเบลต์ในการนั่งรถยนต์ ด้วยเหตุผลว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วรถตกน้ำหรือรถไฟไหม้แล้วจะออกมาไม่ทัน โดยไม่ทันได้คิดว่าโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมันน้อยมากขนาดไหน ใครที่เป็นแบบนี้บ่อยๆ ต้องระวังนะครับ ลองคิดถึงความน่าจะเป็นก่อน ลองประมาณดูก็ยังดีก่อนจะตัดสินใจซื้อหรือขายหุ้นครับ